วันนี้แกงฟักทองนะคะทุกคน แกงไก่ฟักทองใส่กะทิ นี่ฟักทองของเราอยู่นี่ค่ะ นี่คนที่ทำก็คือแม่แก้วนะคะ สูตรนี้อร่อยหมดทุกหม้อจ้ะ ขายแกงขายหมดเกลี้ยง
อันนี้พริกแกงนะคะ
อืมพริกแกงพริกแกงนี้ตำเองนะคะ
แกง ค่ะผสมเครื่องเอง
อ่า อ่า ใส่ลงไป
หอม รวนไก่ก่อน
ให้ไก่ให้แห้งก่อนนะ ให้แห้งกว่านี้ก่อน
อืม
ผัดไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน
รวนให้มันกล้ามก่อนนะคะ ให้มันสุกสักนิดก่อน ให้ไก่มัน กล้ามๆแบบนี้ก่อน
อืมเขาเรียกว่ากล้ามาภาษาภาษาไทยคนฟังไม่ออก <laughs> เขาเรียกว่าให้มันหมาดๆใช่ไหมหมาดๆแห้งๆ อืม
ภาษาไทยกับภาษาอีสานปนกัน
ภาษาอีสานด้วยค่ะปนกันนะคะ
<laughs>
บางคำก็เป็นภาษาไทยบางคำก็เป็นภาษาอีสานเนาะ ดูหลายๆคน
ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใส่พริกแกง
เออ ไก่พอแล้วก็เอาพริกแกงลงนะคะ
ผัดไก่ให้พอหมาดๆนะคะ
ผัดอ่าอ่า เอาพริกแกงลง
พอ สุก สุกนิดหน่อย
หม้อใหญ่ใส่พริกแกงเยอะหน่อยนะคะ
อันนี้แกงหม้อใหญ่นะคะกระทะใหญ่
จ้าจ้ากระทะใหญ่ ผัดพริกให้พอขึ้นมันจ้ะผัดพริกให้ขึ้นมันก่อน
ผัดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ผัดให้พริกขึ้นมันสวย
ให้มันเหลืองสวยๆสีสวยๆออกมาสวย
แดงแดง เหลืองแดง
ๆน่ากิน
เดี๋ยวทำผัดไปแบบนี้เรื่อยๆก่อนนะคะ
อ้าว คลุกเคล้าใส่กันผัดใส่กันกับไก่ที่เรารวนไว้นะคะ อืม ไก่จ้า หม้อใหญ่นะคะหม้อใหญ่ต้องใส่เยอะหน่อย
มีเครื่องนะคะทุกคน
อันนี้อันนี้รสไอ้นี่ผงชูรสจ้าอ่า หม้อใหญ่นะคะ น้ำปลา ตามไปด้วยซีอิ๊วขาว
ครบเครื่องเลย ทุกอย่าง
น้ำมันหอยจ้า ใส่อย่างละ
สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะทุกคน
ใส่อย่างละเยอะไปหน่อยเพราะว่าหม้อมันใหญ่ค่ะใหญ่เป็นพิเศษเลย น้ำตาล ตาลใส่นิดนึง ต้องเอาน้ำตาลตัดนะคะแกงกะทิถึงจะอร่อย ต้องใส่น้ำตาล คนคลุกเคล้าเข้ากัน จ้า
ฟักทองให้เข้ากันก่อนนะคะ
จ้าทองที่หั่นไว้ล้างสะอาดแล้วนะคะ นี่เป็นชิ้นสวยๆ
นี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวยายจะใส่ฟักทองแล้วนะคะทุกคน
เฮ้โอ
ฟักทอง้มันมาก
ฟักทองเยอะเหลือเกิน โอ้โห
ยาย
หม้อใหญ่เกินเหตุ อืมอือ
น่ากินมากๆเลย
หม้อใหญ่มาก ไม่เคยทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ <laughs> แสดงว่าขายดี
อืม ขายดีค่ะ
เจ้านี้ขายดี
ใครๆก็ชอบกินแกงฟักทองค่ะ
อืม
ฟักทองกะทิฟักทองกะทิ
ไก่ไก่ ไก่ติดสะโพกนะคะ
ไก่น่องไก่สะโพก
ไก่ น่องไก่ติดสะโพก
เดี๋ยวก่อนนะคะ
จ้า
ตอนนี้เราพักไว้สักพักหนึ่งก่อน
นะคะกะทิกล่องเทลงไปเลย
ใส่กะทิแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่ใส่หมดเนาะ เดี๋ยวไปใส่หน้ามันด้วยใช่ไหมยาย
จ้า จ้า เหลือไว้บ้าง ไว้โรยหน้า เวลาเรายกลงนะคะ นี่แค่นี้ก่อน
ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วใส่น้ำไหมยาย
ใส่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราใส่แต่กะทิมันจะน้ำมันจะอืดมันไม่มีน้ำ
มันจะแห้ง
เราต้องใส่น้ำ
มันมันจะมันเกินไปเนาะ
อืม น้ำน้ำที่เราดื่มทุกวันน้ำสะอาดนะคะ
อ่าน้ำสะอาดนะคะ
นี
น้ำกิน
่
น้ำกินที่เราสะอาดนะคะ
นี่นี่นี่
อืม
พอ พอแค่นี้ก่อนค่ะ
คราวนี้ก่อนนะคะ รอเดือดก่อนนะคะ ทุกคน แกงกะทิเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้สุกแล้ว ยายตักขึ้นมาดูสิ
นี่จ้า
นี่ สุกแล้วจ้าเอาใส่โหระพา
นี่จ้า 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 โอ้โห
โอ้น่ากินจังเลย ใส่โหระพาก็เป็นอันการว่าเสร็จนะคะ
โหระพาโหระพาใส่จ้า อื
นี่ เสร็จแล้ว
ม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ เปิดดูนะคะ ทำตามอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ